នៅក្នុងដំណើរបេសកកម្មរយៈពេលបីថ្ងៃលើ
โอ้ซวยแล้วนะครับสำหรับรัฐเขมรเพราะล่าสุดหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในบริเวณวัดอังกอร์เยอะแยะเต็มไปหมด เรียกได้ว่าเป็นล้านคนเลยนะครับมันมีคนเขมรหลายต่อหลายคนจับได้ว่าไอ้คลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยมันคือคลิปเก่าไม่ใช่เหรอ แล้วจะเอามาวนตัดต่อใหม่ทำไมแถมมีคนที่อยู่ในบริเวณวัดอังกอร์เนี่ยออกมาแฉนะครับว่าตอนนี้วัดอังกอร์มันเงียบเป็นเป่าซากนักท่องเที่ยวในคลิปมันมาจากไหนเยอะแยะแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคน ได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่มันกำลังเป็นกระแสสังคมของคนเขมรเขานะครับ เนื่องจากในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมามันมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง ออกมาจากรัฐบาลกัมพูชาเขานะครับรวมไปถึงสื่อหลายๆสื่อของเขมรซึ่งหลักๆก็จะเป็นสื่อที่อยู่ในการควบคุมของรัฐบาลเขานั่นแหละ โดยคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่อยู่ในบริเวณวัดอังกอร์นะครับซึ่งวัดอังกอร์ตอนนี้กำลังเป็นที่ถูกถกเถียงกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีนักท่องเที่ยวเยอะหรือว่ามันมีนักท่องเที่ยวน้อยกันแน่เพราะรัฐบาลก็พยายามบอกอยู่เสมอว่าคนมันเยอะแต่สำหรับในส่วนของอินฟูเขมรหลายต่อหลายคนได้มีการทำคอนเทนต์ออกมาก็คือมันไม่ได้เยอะนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นที่ถูกถกเถียงกันในสังคมของคนเขมรเพียงแต่อย่างที่บอกไปนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมามันมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวอีกครั้งนะครับในบริเวณวัดอังกอร์นี่แหละ ซึ่งในคลิปเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคลิปที่เหมือนกับตั้งกล้องเอาไว้เฉยๆนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมากันให้เพลิบเลยนะในบริเวณวัดอังกอร์แล้วก็ลงไปถึงเป็นการตัดต่อไปตัดต่อมานะครับวับวับแวบแวบอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้คลิปนี่แหละมันก็เลยทำให้เป็นที่ถูกพูดถึงแล้วก็เป็นดราม่าขึ้นมาในทันทีเนื่องจาก มันมีหลายๆคนที่เป็นคนเขมรเขาจำได้นะครับว่าไอ้คลิปเหล่านี้เนี่ยมันคือคลิปเก่าไม่ใช่หรอมันไม่ใช่คลิปใหม่เริ่มจะมีคนจับผิดเกี่ยวกับคลิปของรัฐบาลได้แล้วนะครับว่ามีการลักไก่เอาคลิปเก่ามาวนรวมถึงได้มีคนเขมรหลายต่อหลายคนที่อยู่ในบริเวณวัดอังกอร์เนี่ยหลังจากที่ได้เริ่มเล่นโซเชียลเป็นพวกเขาก็ได้เข้ามาแห่คอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมด ว่าในตอนนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวแบบในคลิปนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเนี่ยไปเอานักท่องเที่ยวแบบนี้มาจากที่ไหนเพราะคนในบริเวณนั้นตอนนี้คือจะแห้งตุยกันอยู่แล้วเนื่องจากไม่สามารถที่จะเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวได้เลยเพราะในตอนนี้นักท่องเที่ยวมันไม่มี ซึ่งกลับกลายเป็นว่าการล้างสมองของรัฐบาลในครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับในก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะคนเขมรเขาก็เริ่มที่จะมีความฉลาดเฉลียวขึ้นมาบ้างแม้จะไม่มากก็ตามแต่ก็ยังคงพอจำคลิปอะไรแบบนี้ได้ว่ามันเคยผ่านตาของพวกเขามาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนแรกรัฐบาลที่คิดว่าน่าจะทำให้คะแนนนิยมของพวกเขากระเด้งกลับมาอีกครั้งมันกลับกลายเป็นว่าคะแนนนิยมของพวกเขามันดันแย่ลงกว่าเดิมหลายต่อหลายเท่าคือตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับรัฐบาลพยายามหลายๆอย่างที่จะชุบตัวให้กับตัวเองได้รับคะแนนนิยมกลับมาเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากทำอะไรที่มันผิดหูผิดตาประชาชนหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ซ้ำๆกันด้วยนะในช่วงหลังๆ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ดีๆก็ไปยกดินแดนสี่จังหวัดให้กับเวียดนามเอาไปดูแลต่อหรือว่าจะเป็นการสั่งตัดต้นไม้ในบริเวณวัดอังกอร์แบบดื้อๆหรือว่าจะเป็นการบอกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปในวัดอังกอร์ได้แล้วแต่ความเป็นจริงคือถ้าหากจะเข้าไปถ่ายรูปข้างในดันอนุญาตเฉพาะคนที่ใส่ชุดเขมรโบราณหรือว่าชุดไทยซะอย่างนั้นแต่ถ้าหากใส่ชุดธรรมดาดันไม่ให้ถ่ายคืออันนี้เนี่ยนะอัปเดตมาแล้วนะครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันเลยทำให้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลมันถดถอยลงไปมาก แถมการปล่อยคลิปเก่าออกมาแบบนี้แทนที่จะได้รับคะแนนชื่นชมมันกลับกลายเป็นแย่ยิ่งกว่าเดิมคงจะต้องหาวิธีใหม่ซะแล้วนะครับในหลังจากนี้ถ้าหากรัฐคิดว่าจะเรียกคะแนนกลับมาให้ได้รับความนิยมเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามถึงแม้รัฐบาลยุคนายฮุนมาเน็ตจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนบางส่วนแต่คะแนนนิยมเทียบกับเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยังคงมีมากกว่าคนที่เห็นต่างนะครับเพราะกัมพูชาปกครองโดยครอบครัวนี้มาอย่างยาวนานทำให้มีประชาชนบางส่วนที่ยังไม่เล่นอินเทอร์เน็ตยังคงมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในครอบครัวฮุนเซนครอบครัวนี้อยู่ แต่หลังจากนี้มันก็น่าจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างนะครับแต่ก็คงจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรเขาหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีคนจับได้ว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยเอาคลิปที่มันเป็นคลิปเก่ามาวนตัดต่อใหม่แล้วก็หลอกพวกเขาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่คือคลิปเก่าตั้งแต่สมัยอดีตเลิกหลอกลวงประชาชนสักทีคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจจะเอาคลิปเก่ามาหลอกลวงประชาชนอีกทำไมพวกสื่อก็เหมือนกันชอบออกข่าวปลอมหลอกลวงประชาชนไปวันๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูวิดีโอนี้ครั้งแรกก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือคลิปวิดีโออันเก่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกคุณไม่มีทางที่จะหลอกคนเสียมเรียบได้อีกต่อไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้ตายสิฉันเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในบริเวณวัดอังกอร์ฉันไม่เห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะอะไรแบบนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาฉันก็ไปเที่ยวที่นั่นฉันไม่เห็นว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะอะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่จริงนี่ไม่ใช่คลิปวันที่ยี่สิบแปดเพราะผมก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวที่นั่นในวันนั้นโอเคถ้าจะถามว่าคนมันเยอะหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามันเยอะกว่าปกติแต่มันไม่ได้เยอะเหมือนในคลิปที่เผยแพร่ออกมาแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคลิปนี้มันเป็นเรื่องจริงมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหากมันไม่จริงการทำแบบนี้มันจะส่งผลเสียกับประเทศในแบบระยะยาวไม่มีใครหรอกนะที่จะชอบโดนหลอกไปเรื่อยๆกรุณาพูดความจริงและเราจะต้องยอมรับกับความจริงที่มันเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถึงเวลาได้แล้วที่เราจะงดเว้นวีซ่าเหมือนกับประเทศอื่นๆเขา การกระทำแบบนี้น่าจะดึงดูดผู้ชมชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยวที่วัดอังกอร์ให้มากกว่านี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด ผมก็ไปเที่ยวที่วัดอังกอร์ มันก็คนเยอะอยู่นะ แต่หลักๆก็จะเป็นคนเขมรด้วยกันเองนี่แหละ ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเหมือนกับในคลิป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคลิปตั้งแต่สมัยกี่ปีมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะให้ชัวร์อาทิตย์หน้าถ้าใครที่ไปเที่ยววัดอังกอร์ ก็ตั้งกล้องไลฟ์สดให้ทุกคนดูเลยจะได้รู้ว่ามันมีคนเยอะจริงๆแบบที่ในคลิปนี้หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะหลอกลวงประชาชน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคิดจะเอาคลิปเก่ามาวนทำไมไม่ตัดต่อให้มันเนียนกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้กรุณางดเก็บค่าวีซ่าฟรีเหมือนกับประเทศอื่นๆเขาจะได้เป็นการตัดสินใจให้กับชาวต่างชาติได้มากยิ่งขึ้นในการมาเที่ยวที่นี่ เพราะถึงแม้ว่าเราจะพยายามโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของเรามากมายขนาดไหน แต่ถ้าหากค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวมันสูง มันก็เป็นการยากที่นักท่องเที่ยวจะตัดสินใจมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอถามอะไรหน่อย มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าคุณเอาคลิปเก่ามาวนฉายซ้ำๆแบบนี้ อ่าก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หลักๆคนเขมรก็จะเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะว่า คลิปนี้เนี่ยมันคือคลิปเก่าแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยมันจำกันได้หมดแล้ว อยากจะให้รัฐบาลเปลี่ยนมุกบ้าง คือถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ตั้งกล้องไลฟ์สดกันไปเลย น่าจะพ้นข้อครหาได้นะครับ มันจะได้จบๆไป ก็จะประมาณนี้ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยถ้าถามว่าแล้วน้าล่ะน้ามีความคิดเห็นยังไงบ้างน้าก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นคลิปเก่านั่นแหละ เพราะตั้งแต่ที่น้าทำเรื่องราวเกี่ยวกับคอมเมนต์ของเขมรเนี่ย น้าก็เห็นคลิปแบบนี้ผ่านตามาหลายครั้งต่อหลายคราแล้วนะครับ ไอ้มุมกล้องเดิมๆแบบนี้ แล้วก็การตัดต่อแบบตัดต่อไปตัดต่อมาแบบนี้ เห็นจนจำได้แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารัฐบาลเขมรเขาคิดยังไง ถึงได้เอาคลิปเก่าๆมาวนแล้วก็มาบอกว่าเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ซะอย่างนั้น ก็งงกับกระทรวงการท่องเที่ยวของเขานะ ไม่คิดว่าจะมีคนจำได้บ้างเลยเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้ว ขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ